Pressure make a diamond, that pressure make me a star. Got a method to my madness to break me down. Out of Bad bitch.
เอ๊ะทำไมยังไม่มานะ รอนานแล้วนะเนี่ย อืม เฮ้ย
เฮ้ที่รักคะฉันมาแล้วค่ะ
เฮ้ยนั่นหัวคนหรือว่าสิงโตเนี่ย
อะไรนะสิงโตเหรอไหนไหนไหนสิงโตอะ
ผมหมายถึงหัวคุณต่างหาก
ฮะอะไรนะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะ
เออ นี่ดูผมพี่ พี่จะปล่อยให้น้องดู ฮึ ฮึ นี่เป็นไง อืม นี่พี่ใช้นี่เลย Sunsilk สีส้ม เอาไปใช้ซะ
อืม นี่เหรอ
นี่แล้วผมจะสวยแบบพี่
สวัสดีค่ะ เจอกันกับนัตตี้พลชมพูอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ เมื่อต้นคลิปนะคะเป็นเหตุการณ์จำลองที่นัตตี้เคยเจอนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหลายคนก็อาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะ เฉพาะคนที่ไว้ผมยาว แบบนัตตี้นะคะ เวลาที่ต้องไปเจอปัญหาแบบแว้นมอเตอร์ไซค์บ้าง หรือว่าเดินไปแล้วเจอลมแรงๆบ้าง หรือว่าเวลาที่เราหวีผมแล้วตอนเปียกแล้วมันแบบ อืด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 หรือการที่เราผมเสียนะคะ จากการยืดบ้าง การดัดผมบ้างผมโดนความร้อน หรือว่าแม้กระทั่งการทำสีนั่นเอง ซึ่งนัตตี้ก็เป็นคนที่ทำสี ผมอยู่นะคะเรื่อยๆ ไม่ถึงกับบ่อยแต่ว่าก็ทำเรื่อยๆนั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้ก็ทำสีผมอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเบื่อสีผมเดิมๆนะคะ มันก็ทำให้ปลายผมเนี่ยมันแห้งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เวลาที่เราหวีเนี่ยมันก็อาจจะมีสะดุดสะดุดสะดุดบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะนัตตี้ก็เลยจะมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลเส้นผมที่จะทำให้ผมเราเนี่ยบำรุงผมเสียดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผมไม่สะดุดด้วยนะคะ เป็นไงวันนี้ดูผมสวยปะ เพิ่งใช้ไปเมื่อเช้านี้นะคะ ซึ่งตัวที่นัตตี้จะมาพูดถึงนะคะ คือเป็นสูตรสีส้ม ช่วยลดสัญญาณผมแห้งเสียตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่ ให้ผมดูมีชีวิตชีวา ให้ผมดูมีชีวิตชีวานุ่มลื่นน่าสัมผัส คุณได้ ซึ่งสูตรสีส้มตัวนี้นะคะจะเป็นสูตร Damage Restore นะคะบำรุงผมเสียในทันทีก็จะมีทั้งเป็นแชมพูแล้วก็เป็นครีมบำรุงผมนะคะ ซึ่งมันเป็นสูตรที่เหมาะกับผมนัตตี้มากตอนนี้เพราะว่าปลายผมนัตตี้มันเสียมันแตกปลายแล้วก็ค่อนข้างแห้งนะคะ จากการทำสีผมนั่นเอง สิ่งที่นัตตี้ชอบในซันซิลสีส้มนี้นะคะ กลิ่นเขาหอมมาก Oh my god หอมมาก แชมพูจะเป็นฝาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ส่วนครีมนวดจะเป็นฝาที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะ ชอบกลิ่นมากๆนะคะ และก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือ สามารถทำให้ผมของเราเนี่ยมันไม่พันกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ได้ซึ่งอันนี้แบบเลิศมากนะคะสำหรับวิธีการใช้นะคะ บางคนก็งงว่าอ้าวก็แค่แชมพูสระผมแล้วก็นวดผมแค่นั้นแล้วจะมาสอนวิธีใช้ทำไม บางคนยังไม่รู้จักวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะการใช้ครีมนวดผมนั่นเอง คือว่าการใช้ครีมนวดที่ถูกต้องนะคะ คือเราต้องลงครีมนวดเฉพาะช่วงกลางผมจนถึงช่วงปลายผมก็พอ หนังศีรษะอย่าไปลงนะคะ ไม่ต้องลง ถ้าเราไปลงหนังศีรษะเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหารังแคได้นะคะ ปัญหาหนังศีรษะมันแค่ช่วงกลางผมจนถึงช่วงปลายผมก็พอแล้วนะคะ เวลาที่เราไปร้านสระผมอะไรเงี้ยเราก็บอกพี่เจ้าของร้านก็ได้นะคะ ว่าไม่ต้องลงที่หนังศีรษะเพราะว่านาตีเวลานาตีไปสระผมที่ร้านเนี่ยเขาชอบลงหนังศีรษะ ทำให้เกิดสิวบริเวณกรอบหน้าได้นะคะ อันนี้เรื่องสิวยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ลงแค่ช่วงกลางผมถึงปลายผมก็พอแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ มีกิจกรรมสุดพิเศษจาก Sunsilk มาบอกทุกคนด้วยนะคะลุ้นรับรางวัลนะคะ หวีทองคำมูลค่าถึง 500,000 บาทกันด้วยนะคะ แล้วก็คุณจะได้มีสิทธิ์ได้ขึ้นบิลบอร์ดของ Sunsilk ด้วยนะคะ เก๋มากๆเลยนะจ๊ะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของ Sunsilk เดี๋ยวตีขึ้นให้ทางด้านล่างนี้ นะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนผมสวย นะคะ <laughs>